เฮ้ยงูงูเฮ้ยงูงู
แค่เข้ามากูจะได้ยินเสียงงูแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมรถจะเจ๊งอ่ะ
เอามัน save ก่อนที่เราจะนั่นมันนั่นไหมอ่ะ
เฮ้ยงูใต้รถเลยเหี้ย
เขาจะส่ง
อะ
งูอยู่ใต้รถเลย
ต้องดูดบุหรี่โชว์ มา เออเอาพวกนี้เออเอาพวก winch controller อะไรไปใส่ไว้รถ นี่พวกของเนี่ยไปใส่ไว้รถเดี๋ยวงูกูจัดการเอง เอานี่ไปใส่รถเลย
มองไงวะ
อ่ะถอยถอยถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามา มันต้อง solder จากข้างใต้เอ้ยนี่เอาไปเก็บไว้รถนี่มัน
อะไร มึงขับเหี้ยเลย
แย่แม่ง
วินกว่ามัน วิน
เอ้าเอ้า
ไม่มีใครบอกทางกูเลยไม่ได้ แล้วทีเดียวไงเนี่ยเทลงไปก่อน
แม็กลีลีแม็กลีลี
เหี้ยแล้วกูต้องมานั่งซ่อมรถไหมเนี่ยนะ
เดี๋ยวกูซ่อมเองมึงไปขับรถ
น่าจะไหวเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองเดี๋ยวดูหนึ่ง
ไว้พ่อมึงงูอยู่ข้างๆกันเนี่ย
ออกไปยี่โอ้ไม่น่ารอดหรอก
ลีลีตัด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 ไทยไหมไทยไหมไทยไหมเอาไป
<laughs>
อีกคนนึงไปไหน
อยู่ในรถมั้ง โอ้ย
โอ้ย แม็กให้กูออกไปดูทางก่อนดิเดี๋ยวก็ได้ตายกันแล้ว
นู่นมันไปไกลเลย
เนี่ยอันนี้ขึ้นเลยขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยขึ้นมาระวังระวังตรงนี้มันมีทางไม่เสถียร
ทางไม่เสถียร
โอเคได้ต้องมาต้องมาเอ นิดนึงนิดนึง เฮ้ยติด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 ถอยหน่อยถอยหน่อย
ไอ้ยา
ถอยโอเค แล้วก็ตรง แล้วก็เลี้ยวขวา ไปซ้ายซ้ายมึงขวาเฮียเลย
ขวาถูกแล้ว
ขวากูซ้ายมึง
ขวากูถูกแล้วไอ้เหี้ย
เออ โอเคไอ้ตรงนี้ตรงโอเคแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอ้ตรงนี้ต้องแบบต้องเราต้องซ้ายแล้วก็แบบ ซ้ายเบาๆอ่ะ
ฮะ
ซ้ายมึงอ่ะเลี้ยวซ้ายมึงแบบเบาๆเลย โอเค
ลงไปเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ลงเฮียอะไรครับตรงนี้
อ๋อไม่ใช่
นี่มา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  โอเคโอเคหยุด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 
หยุดไหม
เออไม่ต้องหยุดไปเลย นี่ระวังถอยหล่นหล่นไปเลยนะเว้ย <laughs> ไม่เอาเลย
ซ้ายขวาอ๋อไม่มีขวา มันแหวน
ขนาดนี้
เกียร์สาม
หยุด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  โอ้มันเป็นทางไม่เสถียรว่ะต้อง ยังไงพี่มิน
แล้วก็โดดลงไป
เออมึงต้องกระโดดลงไปโดยที่ทำ damage
ต้อง speed เนี่ยแล้วยางต้องอยู่ตรงนี้
เออ
ต้องเข้าตรงนี้ลงล็อกอ่ะแล้วก็บินไปอ่ะ I believe I can fly ไป
เออต้องลงล็อกจริงอ่ะมึงต้องลงล็อกไปเลยต้องพุ่งไปเลยอ่ะเฮ้ยตอบมึงมาได้ไงเว้ย
ยังไง เอา พุ่งเหรอ
ไม่ได้ขากลับแบบขาทางอื่นไงพุ่งเลยเดี๋ยวนึงไปเช็คดูว่ามันตรงเปล่า
ตรงแล้วตรงแล้ว
เออกระโดดก็เจ็บไอ้เหี้ยขาหักชิบหายแล้ว
พุ่งไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวให้กูนั่งข้างๆกูอยากดู
ได้ อย่ามากแค่รี
แค่ตรงนั้นแค่ตรงมาก็พอแล้วไหม มึงเล็งให้โดนไอ้สองตีนเนี่ย
เห็นไหมให้กูขึ้นก่อนให้กูขึ้นก่อน
เอาเออมันก็จริง
ให้กูขึ้นก่อน กูขึ้นไม่ได้มึงรับกูดีดิ
เหี้ยตีเอ้ย
ไอ้ พาอุ้มดูหน่อย
<laughs>
มึงดูทางดีๆนะแม็ก
เดี๋ยวแม่งซะ
เห็นไหมเห็นไหม
ซ้ายอีกนิดโอเค ไม่กลับมาโอเค
โอเคพุ่งเลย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 
ไม่ทางหยุด กูบอกให้หยุดไอ้เหี้ย มันเบรกไม่ได้เลยเมื่อกี้
เหี้ย โอ้
เกือบมา
โห โอ้โห ไม่
รีบอกไอ้เหี้ย
รอดได้ไง
ไม่รอดมันไม่รอดอะไรเนี่ย
เอ๊ะล้อยังเดินอยู่เลยแม็กแม็กล้อยังเดินอยู่เลย โอเคเลยแม็กคือ
ไอ้เหี้ย
กูต้องกลับไปแต่งรถใหม่อีกแล้วใช่ไหมแล้วกูก็ต้องไปโดนงูกัดอีกแล้ว ไม่ไปอยู่ข้างหน้าสะพานนั่นเลย
ให้มันให้คนไปดูว่ามันตรงยัง
เออไอ้แม่มึงไปดูแม็กตรงไหม
เฮ้ยเดี๋ยวข้างๆกูนี่เจมี่
ชี้หายเลยไง
อ๋อไม่มีตายแม็กมึงวิ่งไปทางนู้นวิ่งไม่กลับมาทำไมหรอ
กูไม่รู้
คนกลางสองตัวโดนลุก
โอเคแม็กวิ่งมึงวิ่งกระโดดไปเลยแม็ก
กูดูดแบบดูดมันมากเลยตอนนี้บุรี
เอาแล้วมันไม่ตรงมา
โอ้โอ้ โอเคแม็กมึงดูทางเลยเดี๋ยว
มาเลยมาเลยมาเลย
กูรอมีให้
ดูนะกูไม่ตรงกูไม่ตรง
อ่า
เร็วเร็ว กูจุกบีอยู่กูจุกบีอยู่
ตรง ตรงเลยตรงเลยตรงเลยโอเคโอเคสวยสวยขวานิดหน่อย
เอ๊ะกูเร็ว กูเร็วสูบบุหรี่กูเร็วสูบบุหรี่
โอเคได้เวลารี
ได้เฮีย
เอามึงดูดีๆก่อนนะเฮีย
น่าจะตรงไหนเดี๋ยวกูไปดูฝั่งนู้นให้
ไม่รู้สแกนจะพอแต่งรถไปไหนที่มึงแม่งชนเฮียนั่งหนาไม่รู้
โหเฮียไม่ตรงเลยนิด ได้อยู่แต่ถ้าเนี่ยมึงวางตรงๆไว้ที่หน้ากูตรงเนี้ยมึงไม้ตรงแค่นั้นเนี่ย
เออแม็กมึงเล็งเลยแม็ก
ลิงหน้ากูเนี่ย
ดูให้กูขับดูให้กูขับแม็ก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูขอไปดูด้วย
โอเคขึ้นมา
กู
สูดยาแล้วเดี๋ยวแล้วไอ้หมีมันเนี่ย
มีไปแล้วไปแล้วกูไล่มันไปแล้ว
มีอะไรให้ได้มันอ่ะ งออะไรไม่ได้มัน
ไปเลย
เออสวยสวยสวยกำลังดีเลยตรง
ช้า
สวย
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย อ้า กูบอก
ว่า
เราต้องการเสา
เราต้องใช้วิธีนั้นอ่ะ
เออเราต้องใช้เชือก
ต้องมีเสาแล้วก็เชือกอ่ะเออ
ไม่ต้องมีมันลงไอ้นี่มึงต้องลงฝั่งนี้นี่แม็กมึงเห็นไหมฝั่งนี้ป่ะ
มันเป็นไปไม่ได้เมื่อกี้แค่มันไปได้แค่ครึ่งเดียว
เป็น ได้เว้ย
มันไม่ได้ มึงหัดใช้เชือกดิ
ไปอยู่ข้างหน้าแล้วมันก็จอดทิ้งไว้อ่ะกด P ยัง ให้มันเห็นทางอ่ะกด P เรามาคิดกันว่าจะทำไงดีตรงนี้เฮีย
ก็กูบอกให้เอาเสาไป
แล้วมีเสาด้วยเหรอเสาอยู่ไหน
มีอยู่ข้างบนน่ะ
อ๋อเก็บไว้ข้างบนเหรอ
ไปใกล้ๆก่อนนะกัน แล้วทำไมเชือกมึงไปแบบซ้ายแบบนั้น
เออ เออเดี๋ยว
มึงโยนเชือกมาก่อนนี้เดี๋ยวกูโยนให้
มึงขับขึ้นมาหน่อย
ฮะเฮ้ย
เยอะเลยเยอะเลย
ตายแล้วไหม
ตายดิ มึงไปชุบกูที่ปั๊มน้ำมันหน่อยดิ
แล้วกูก็ต้องวิ่งกลับไปโอ้ย โอ้ยเหี้ยอยู่เพื่อนกูโคตรควายเลยวันนี้ เอ้ยมึงไปยิงบอสเลยวันอีเวนต์ยังควายมาแล้วว่ากูถามนะเป็นไอ้เหี้ย
อยู่ดีกูก็ตกอะเมื่อกี้อะ
มึงเมื่อกี้ก็ทีเนี่ยต้องไปตีบอสแต่
อะไรกูผิดอะไร
โทษทุกอย่างที่เป็นตัวเองเหี้ย
<laughs> กูผิดอะไรกูทำอะไรเมื่อกี้อะ
แม่งกูก็กูวิ่งกลับมากูต้องวิ่งกลับไปแล้วโอ้ย ไม่เป็นไรถือว่าเผาผลาญเบอร์เกอร์
สุดยารอเลย
กูกินเบอร์เกอร์ไป4 ชิ้นนะเมื่อกี้
มาดิ
ไอ้หัว
พวกกูแม่งปุ้นบุหรี่ดูด้วย
แม่ง ดูจนแบบ ไอ้เหี้ยดูจนปอดแม่งพังหมดแล้วไอ้เหี้ย
ปอดเขียวเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เด็กจะทำตามนะไอ้เหี้ยบุหรี่ไม่ดีอย่าไปดูดมันเคี้ยวเท่ มันไม่เหมือนในเกมนะดูดแล้วมันไม่
ไม่แล้วทำไมมันไปข้าวแบบนั้นอ่ะไม่เป็นไรเนาะ
มันขับมาขับมา
โอเคโอเค
หยุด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 
ถ้ากูแปะไว้ตรงนี้มันจะได้บ่มึงว่า หรือว่าต้องเสียบไปนี่ไป
มึงเสียบตรงกลางเลย
โอเค อ๋อ
ฮะ
นี่กูดูสภาพไปเหมือนจะไม่รอดเลย
ได้แหละพร้อมนะ
ได้ ลองมาลองมา
นี่แม็กมึงต้องมาฝั่งนี้แม็กอย่าไปฝั่งนี้มึงต้องมาฝั่งนี้มุมนี้มุมนี้มุมนี้ได้
เลย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูบังเดี๋ยวกู
ไอ้แม็กมามึงไอ้นี่ด้วยมึงกดลากไว้ด้วยเออมึงขึ้นรถไป มึงกดมัน
ถือรีโมทอยู่ใช่ไหม
อยู่ถืออยู่ถืออยู่
เอ๊ะพร้อมไหม
เออชิวๆอ่ะอ้าว โอ้คุณโดนตายไป
ขาหัก มา
เดี๋ยว เย้
เฮ้ย
ดึง ดึง เย้
ได้ได้
ดึงดึงดึงจะบังแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบได้
ได้ได้
เดี๋ยวกูรู้แล้วเราเปลี่ยนแผนเราเปลี่ยนแผน คือเราไม่จำเป็นต้องซ่อมรถตอนที่เราจะออกมาเว้ยเรามาใช้เวลาซ่อมตรงนี้จะดีกว่ากูว่าเราแค่ โอเคไอ้เหี้ยไปขี่ข้างหน้า
แต่ถ้าไม่มึงจะจำนะถ้ามึงห้ามไม่ซ่อมเมื่อกี้รถระเบิดไปแล้วนะ
เออใช่ใช่
เออก็จริงว่ะ ไปเลย
ไปเลยไปเลยโอเคไม่มึงถอดสายแล้วก็ขี่กันไปข้างหน้าก็กูเสียมันถอยหลังก็ไปเหี้ยไปหมดแล้วเหี้ย
กูกระจกก่อนกันนะ
จะซ่อมหน่อยดีกว่ากูเสียวเดี๋ยวมันชนแล้วมันระเบิดไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้รถกูแม่
หลังคา ขอไปดันด้วยกูร้อน เดี๋ยวค่อยซ่อมต่อ
ปูแม็กด่ากูตายแน่
เอาออกยังไงนั่นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว สัตว์ตกใจ
งออกยังไง
เออรถไหลรถไหล
ไม่มึงออกแล้วไปเลยไปเลย
ไปเลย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 
ไปเลย
ไปซ่อมกันไปเลยไปเลยไปเลย
นู่ไม่มึงสะท้อน
กดพีไว้กดพีไว้
เปิดโอเคโอเคหยุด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 
ไอ้เหี้ยหัวใจแม่ง
สะท้อนได้ไหมสะท้อนได้ไหมไม่สะท้อนได้ไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยกูอยากให้มึงดูภาพกูเมื่อกี้กูเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นน่ะ
แบบไอ้เหี้ยแบบรถมึงแบบแตกแบบ cast off เลยแบบ cast off เลย
มาละไอ้เหี้ย
หมดเหี้ยอะไรข้างหน้ามึงแม็กมึงดูข้างหน้าดิ
เนี่ย
ออกมาเอาทิ้งมาทิ้งมาเดี๋ยวกูซ่อมเอง
นู่นนู่นนู่น
เหี้ย
เนี่ยเย้ขับไป
ประตูฝั่งนี้มึงยังไม่ซ่อมเลยซ้ำ
ใช่ไม่หมดแล้ว
ไอ้สแคปบดไอ้เหี้ย
ขับไปไหน เอากูขับไปก่อนนะ
เฮ้ยไม่ให้กูดูทางเลยเฮ้ย
คุยทางตรง
เฮ้ยแม็ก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 หยุดแม็กหยุดแม็กหยุดหยุดหยุดแม็กหยุด
ไปกับไป ว่าได้บ่
เฮ้ยมี
ทุบมันทุบเอาไว้ทุบมัน อย่าพากลับบ้านนี้อย่าพากลับบ้านเลยรถ
มึงตั้งไม้เลยเดี๋ยวกูเองเฮียตัวเนี้ยกูเอง
ไปลักล่าหมีเลย
นักล่า
นักไล่
เขากินนักล่า
ตีดเลย
เขากินนักล่าฮิ
มา สวัสดีครับวันนี้ผมแบกิว อันนี้คือหมีชิมแปนซีนี่บานานีนี่นะ วิธีการเคาน์เตอร์มันก็ง่าย
น่าจะขึ้นไปก่อนแล้วเอาไม้นี่ลงไปปะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะผ่าน
เปลี่ยน ไม้เพราะไม่มีไม้แล้ว
ผมรู้สึกว่าผมกำลังใกล้จะตาย ไม่เป็นไร
กินเบอร์เกอร์ไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาย่างเบอร์เกอร์ไม่เป็นไรกูมี canned food อยู่เนี่ยอาหารกระป๋องอะ
ไม่กระดูกกูหักไปแล้วครึ่งหนึง
เออมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มานี่เหรอ
เดี๋ยวไม่มันไปหายไปเลย บอกแล้วกูนักล่าหมี
ไปนะดูได้ก่อน
ไม่มั่นใจเลยวะ มาเถอะ เออว่ะดีเลยมันดี สวยหยุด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 ตรงนั้นแหละสวยละเออสวยเลย โอ้
สวยเฮียอะไร ล้อหลังแม่งฟรีมึงไม่เห็นเลย
แม่ง
สวย
ได้เลย
สวย
ได้
สวยเฮีย
ฟรีไซฟรีไซ มึงทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
ทำไร ทำไร ไม้หลุดไปแล้ว
ไอ้ไรประโยชน์อะไรได้ได้
เฮ้ยข้างล่างมียางรถอยู่อะ
แล้วมึงจะต่อไงมึงจะเอาไปต่อทำไม
ไม่ต้องไม่ต้องรถยองยาวยาวเร่
ตรงนี้
ยางยังโอเคอยู่
มาเดี๋ยวมึงเอาไม้มานั่นให้แม็กขึ้นมาก่อน
ไม่มึงภาวนาให้มันขึ้นได้ก่อนเนี่ย
อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวเออกำลังดีกำลังดีไปเลยไปเลย
กำลังดีทำไมกูไปไม่ได้
อ๋อล้อหลังอ๋อล้อหลังติดล้อหลังติดเดี๋ยวกูจัดการเองกูจัดการเองเดี๋ยวกูพังให้เดี๋ยวกูพังให้ Push
ได้เหรอผัก ได้เหรอผัก
ได้ กูเอง
ว่าถึงเวลาต้องใช้สิ่งนั้นแล้วมัน
ไม่
ตัวได้แบบเฮ้ยหยุดหยุดหยุดตรงกลางนะหยุดตรงกลางนะเออเดี๋ยว
ไปเลยแม็ก <laughs> กลัวเว้ย
มันไม่ไปเลย
เฮ้ย
อ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรลากได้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 ไม่หนักไม่หนักเฮีย
โอเคโอเค
อาการไม่สาหัส
งั้นกูวางไว้ตรงไม้แล้วกันเนี่ย
โอ้แม็กแม็กมึงเอารีโมทไปเลยแม็กเอารีโมทมาแม็ก
กูออกไปไม่ได้ โอเค
โอ้แม็กมึงออกมาไม่เอารีโมทมา ไอ้กูเองไงตึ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 ง
อ้าว
ตึง ตึง ตึงตึง
ขับสักคนที่เนี่ย
รีโมทเลย
ตึงตึงตึง
โอเคกูออกไปแล้ว
เอาไม่กูเอามาแล้วมึงเอาไปขับเนี่ย
อ้าวขับเหรอ จะขับไงก่อน
ขับเพื่อมันได้แหละ
ขับไงสภาพเนี้ย
ขับได้มึงนั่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 งเดี๋ยวกูลากเอง
ได้ เชื่อมันในพี่ดอมโดมินิก เอาคุณตกเลย
โอเคโอเค เฮ้ยได้ว่ะได้นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม
ฮะ
ไม่บอกแล้วเพื่อนในเชือกอะเชือกมันแข็งแกร่งที่สุดใน
นี่เห็นไหม หยุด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 
เชือกมันแข็งแกร่งที่สุดในบรรดารถนี้ได้เฮีย
ไอ้มินต่อท้ายต่อท้าย นี่เป็นไงเฮียล้อแม่งเนาะเฮีย ข้างล่างไม่จะไปแล้วเฮียส่วนล่างแม่งจะไป
เดี๋ยวมานี่ก่อน มาเออ
เฮียเนาะล้อ
เช็คข้างหน้าก่อนไหม
เออหายละ
โอ้โห
แม็กแม็กแม็กรับกูหน่อยแม็กเฮ้ย
อ้าว
แม่งขับไปไม่ดูคนซ่อมรถเลย
ทางนี้ต้องค่อยๆขับเลยมันไปทางนี่ลงไปสะพานหรือ
ลงเหรอ
เออลงเลย
มาเออลงลงลงเบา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 นิ่ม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  เกียร์หนึ่งไว้เกียร์หนึ่งไว้ โอเคโอ้โหตรงเบาๆเลยแม็กเบาๆเลยตรงเนี้ยเกียร์หนึ่งไว้เกียร์ มึงมือมึงอยู่ข้างๆเบรกกันไง โอเคมามาลงมาเบาๆเบาๆเพื่อน โอเคเบาๆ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 โอเคโอเค โอเคโอเคเบาๆเบาๆเบาเบา
อย่าชนไม้นะไอ้เหี้ย ออกไปฝั่งนู้นออกไปฝั่งนู้น
มันเราต้องไปซ่อมรถก่อนแล้วคือช่วงล่างไม่ไหวแล้ว
ต้องหาที่พักจอดรถซ่อมรถไอ้เหี้ย
ดูก่อนว่ามีไหมโอเค
ต้องมีดิ
ดีๆไม่เอาชนนะไม่เอาชนนะ
No damage อะ
คือตอนนี้ <laughs> ช่วงล่างแม่งแบบครึ่งหนึ่งแล้วแม็กแม็ก
โอ้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยเลยอ่ะ
ไอ้แม็ก
กูไม่เลี้ยวไม่ได้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยต้นไม้มันเต็มไปหมดเลยสัตว์
โอเคโอเค ไปเบาเบาเบา เบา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  อย่าเลี้ยวเกินเดี๋ยวติดต้นไม้เราโอเค
เฮ้ยกวาง
ได้ดิเหรอกวาง
กวาง
เฮ้ย
เฮ้ย นักขี่กวาง
เฮ้ยปั๊ม
เจะปั๊มแล้ว
ไปซ่อมได้อยู่มั้ง
ซ่อมได้ปะ เฮ้ยมึงอย่าไปชนดิ
เฮ้ยมีมา
ไหน โอ้ยข้างหลังกูไอ้สัตว์
มึงลากไปไกลลากไปไกลมึงลากไปไกลเลย จุกเรื่อยๆจุกเรื่อยๆจุกเรื่อย
ยิงกวางเปล่ายิงกวางเปล่า
ๆเดี๋ยวกูซ่อมเองเดี๋ยวกูซ่อมเอง
มึงต้องการกวางเปล่ามี Do you know กวาง
ครับ
Fucking roll
แม่มึงเก็บ scrap มึงเก็บ scrap แล้วก็ทุบรถเลยแม็กเดี๋ยวกูซ่อมกันได้เอง
scrap หมด
ไปไหนอะ ฮะเคยขี่เรือไป
ใช่ขี่เรือไป
เอารถขึ้นเรือ
ใช่
ใช่ใช่
มึงอย่าได้ชนเด็ดขาดได้ไหม
ชนได้ไม่เป็นไรแต่ว่าซ่อมไม่ได้
ไม่ได้ตอนเนี้ย
อย่าหนักเกินอ่ะอย่าหนักเกินเนี่ยเบาๆไม่เอาลงน้ำนะไม่เอาลงน้ำนะ โอเคโอเคโอเคหยุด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 โอเคเดี๋ยวกูขับแล้วนะขับแล้วนะมึงดูทางไว้นะ
ได้ได้
เฮ้ย
อะไร
แม่กูรถมึงไหลอะรถมึงไหลป่ะแม่
ฮะเอ้ยไหล
มึงก็กด park ไว้ดิ
กดเร็วไอ้สัส
อ๋อมึงต้องขับไปหน้าด้วย
ต้องขับตาม
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลย
เอออ่ะ มึงอย่าเผลอปล่อย W นะแม็กลงน้ำมันนะ ทีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมึงเลี้ยวเดี๋ยวพอมึงว่าโอเคแล้วมึงเลี้ยวเข้าไปฝั่งนู้นเลยนะ
โหยุ่งโคตรเหี้ยเลยทาง
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คืออะไร
ไอ้หนุ่มมึงอย่าถอยกลับมาดิ ไอ้เหี้ยรถไปกันโครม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 เลย
โอเคไปเลยแม็กไปเลยไปเลย
ฮะ
ไปไงนี่ออกข้างๆไอ้สัตว์ออกข้างๆเนี่ย
เออไปเลยไปเลยกูกดค้างแล้วเร็ว
ออกข้างออกข้างไปหลังออกข้าง
กูต้องกดค้างไว้ถ้ากูปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยมันจะถอยกลับไปเลยโอ้โหเย็ดเค เย็ด
ข้างหน้าเฮ้ยมึงจะถอยทำไมมึงอะ
มันไปไม่ได้เหี้ยมึงไม่เห็นเหรอมันชนน่ะแล้วกูไม่ถอยไอ้สัส
มาถึงนี่มันจะขับทำไมมันดีแล้วเมื่อกี้ มี scrap เหลืออีก3อ่ะเราจะไปต่อหรือว่าก็ไปต่อไปดู
ก็ไปต่อ
แม่ก็ซ่อมก่อนซ่อมก่อนนี่ซ่อมที่ได้อะเดี๋ยวกูซ่อมเองไปดูเลย
แค่ 3เมื่อกี้
เออ survey ก่อนเดี๋ยวกูซ่อมเอง
โหทางไปทางขึ้นอ่ะโอ้ เหี้ยขึ้นไงวะเนี่ย
ว่าทำไมมันให้ scrap มาเยอะต้นเกมเนี่ย งานนี้นี่เอง
กูเริ่มไม่แปลกใจแล้ว
เฮ้ยแม็กกูไม่ได้ขายขันน้อเดี๋ยวไปขันน้อกัน
<laughs>
มึงไปเอาที่น็อตมาให้กูหน่อยดิขันไม่ได้ เพียงกันมาให้กูหน่อย โอเค ไม่มีอะไรแบบหวาดเสียวเท่ากับเมื่อกี้แล้ว
ไอ้สะพานน่ะคือที่สุดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหแม็กโอ้โห ต้องขึ้นเขาอ่ะ
โอ้
ขึ้นเขาไม่พอมันต้องเลาะเขาด้วยเฮีย
ปักเชือกไหมปักเชือกไหมเพื่อความ
มัน
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ทางตรงกันดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอามาเอามา
ได้อยู่แล้วไม่ต้องเชือกก็ได้
ได้อยู่ได้อยู่ มาเดี๋ยวพี่วินเดี๋ยวกูซ่อมมึงให้
ทำกู ค่อยๆเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ค่อยๆดูกัน
โอ้โห ตรงนี้แม่งวัดป่าเสื่อมเลยแม่งว่ามึงจะเอาเลเซนได้ป่ะ
โอ้ใบกับขี่กูคงมันคงไม่ขนาดนี้หรอกไอ้เหี้ย
แม็กต้นไม้ข้างหน้า
เกวงเกวงเกวง
มันไปได้ไอ้เหี้ย
โอเคไปเบาๆเบาๆแม็กเบาๆนะเบาๆ เอ้เบาๆเบาๆ โอเคได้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 เข้ามาเข้ามา โอเคหยุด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 ก่อนหยุดก่อนโอเคตรงไปเลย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 
ตรงนี้ก็หวาดเสียวใช้ได้ตัวนี้
มึงไป survey ทางพูดมากไอ้เหี้ย โอ้โหตรงนี้แม็กโอ้อย่าเผลอเอ้ยแม็ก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 
ก็เลยบอกว่าหวาดเสียว
มึงเลี้ยวผิดคือเราไปเจออิเซไคอะไรกันมั้ย ริวเซโนไกกาคิมินี
สัตว์จิต
ติดไหมโอ้โห เฮ้ยมึงถอยเบาๆหน่อยแม็ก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  รีโมทอยู่ในรถได้ประเด็นอ่ะ ไงเข้ามาเบาๆ
ติดเหี้ยเลยอ่ะ มันติดอะไรอ่ะ
ถอยหลังถอยหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อวิ่งเดินหน้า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 
เออมึงก็ดูไม้บ้างดิ เฮียรถแม่ง
เมื่อกี้กูไม่เห็นติดเหี้ยอะไรเลยนะ
แม่งมีแต่โค้ง รถแม่งมีแต่โค้ง
เลยโค้งสุดเลย ว่าตรงนี้ต้องใช้เปล่าเชือกหยุดเบรก
แม็ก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 
ถอยไปดิ
เจ๊ แม่งดื้อด้วย
ใจเย็น
เบรกเบรกเบรกก่อนก็ได้ทำไม่ได้อะ ว่าเดี๋ยวได้ชนหนักกว่านี้อีกเหี้ย เออดีที่ไปทาง
เฮ้ยแม็กแม็กไอ้เหี้ยนี่
มึงก็เลี้ยวหน่อยดีต้องถอยหลังเพื่อเลี้ยวแต่เดี๋ยวก็ชนต้นไม้อีก
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ซ่อมไม่ได้
ต้องได้ไอ้เหี้ยเลย
ไม่กูจะไปเอารีโมทมาตั้งไว้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฉุกเฉินกูจะได้ดึงเดี๋ยว
ซ้ายขวา
ไอ้หรือขวานุเดี๋ยวไปเช็คสวีแบบ
ดูแมปไปได้
อุ้ยมีระเบิดด้วยเหี้ยมีระเบิด
ออกไปซ้ายแม็กซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาใกล้แต่มีระเบิดมึงลองเหยียบไปดิมินหาป่ะ
ไม่มี
โอ้ชุบไม่ได้ เอ๊ะไม่เป็นไรชุบได้ชุบได้กูมีที่ชุบ
ไปซ้ายใช่ไหม
อันไม่เป็นไร
โอ้ระเบิดแม่งเยอะอยู่นะ
ซ้ายใช่ไหม
ไปเดี๋ยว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 ไปนึงไปนึง จะมาก่อนอย่ารีบรีบเรารีบอะ